ลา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 วันนี้เรามาอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่งโอ้โห มีสัตว์เหล่าสัตว์ต่างๆมากมายเลย แล้วก็เราก็คืบคลานไปเจอ crocodile crocodile จระเข้โอ้โหจระเข้น้ำเค็มวันนี้มาเล่นน้ำทะเล โอ้โหน้ำใสมากๆเลย crocodile จระเข้ ไปว่ายน้ำกลับไป ว่ายน้ำกลับไปขึ้นฝั่ง crocodile Tiger เสือ แล้วก็มีเสืออีกตัวหนึ่ง and tiger tiger เสือ ว้าว tiger วู้ แป้นแป้นนั่นเสียงร้องของเจ้าช้างนี่นา elephant ช้าง elephant ช้าง โอ้โห มีหูมีตาหางยาว มอ มอ buffalo buffalo ควาย buffalo ควายจ้า Giraffe ว้าวยีราฟคอยาวมาจ้า ดูสิยีราฟไม่จมน้ำเลย ถึงจะลึกแค่ไหน โอ้โห giraffe ยีราฟ มอ มอ แม่วัวมาเลยจ้า cow cow วัว Zebra zebra ม้าลาย zebra อ่า zebra ว่ายน้ำม้าลายว่ายน้ำมาแล้วจ้า Lion lion สิงโต ว้าวโอ้โห นั่นมีเสือขาวลอยน้ำอยู่ ไปช่วยเสือขาวก่อนจะจมน้ำแล้ว โอ้โห tiger เสือ and duck duck โอ้โห duck bye bye.